มาติดตามข่าวเที่ยงช่วงที่2กันครับมาดูเรื่องของประเด็นข่าวในสังคมกันบ้างนะครับ ชาวเบตงแฮได้ใช้ถนนเส้นใหม่หลังทบ.ศอบต.เข้าไปดำเนินการครับ เมื่อวันที่ 22 กรกฎาคม 2558 ที่บริเวณถนนสายบ้านกม 15 ตำบลตาเนาะแมเราะอำเภอเบตงจังหวัดยะลานายภานุอุทัยรัตน์เลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นประธานในพิธีทำพิธีส่งมอบถนนสายบ้านกม 15 ตำบลตะเนาะแมเราะอำเภอเบตงจังหวัดยะลาให้แก่พี่น้องประชาชนในพื้นที่โดยมีพลตำรวจตรีธนพรพรหมวัฒน์จินดาผู้บัญชาการกองพลพัฒนาที่ 3 นายบุญบม พรพรหมน้อยปลัดอาวุโสนายอำเภอเบตงนายวิชิตชาลแดนนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตะเนาะแมเราะพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและ พี่น้องประชาชนในร่วมพื้นที่เข้าร่วมพิธี พลตำรวจเอกธันพรพงษ์เผยว่ากองทัพบกได้มอบให้กองทัพภาคที่ 3ดำเนินการโครงการก่อสร้างและปรับปรุงถนนที่ชำรุดเสียหายในพื้นที่จังหวัดยะลาจำนวน 8 เส้นทางใน 8 อำเภอระยะทางรวม 32 กิโลเมตรเพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนสำหรับการดำเนินการปรับปรุงถนนสายบ้านกม 15 ตำบลตาเนาะแบเราะอำเภอเบตงจังหวัดยะลาแห่งนี้หน่วยทหารช่างเฉพาะกิจกองทัพภาคที่ 3 ได้มอบหมายให้อยู่ในความรับผิดชอบของกองพันทหารช่างที่ 302 ค่ายสมเด็จ พระพุทธฟ้าจุฬาโลกนาถจังหวัดพิษณุโลกโดยเริ่มดำเนินการตั้งแต่วันที่ 10 ธันวาคม 2557 และแล้วเสร็จเมื่อวันที่ 20 มิถุนายน 2518 ซึ่งหน่วยงานก่อสร้างของกองพันทหารช่างที่ 302 ได้ดำเนินการปรับผิวคอนกรีตความกว้าง 6 เมตร ยาว 4.5 เมตร ก่อสร้างกำแพงดินแดนสูง 3.4 เมตร ยาว 90 เมตร ก่อสร้างรางระบายน้ำยาว 2,000 เมตร และวางท่อระบายน้ำคอนกรีต เสริมเหล็กพร้อมกำแพงปากท่อจำนวน 13 แห่งนอกจากนี้หน่วยงานก่อสร้างของกองพันทหารช่างที่ 302 ได้เข้าช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่เพิ่มเติมโดยได้ดำเนินการปรับปรุงถนนรูปร่างความกว้าง 5 เมตร ยาวประมาณ 1,000 เมตรเพื่อให้พี่น้องประชาชนมีความสะดวกสบายในการเดินทางเพิ่มขึ้น ทางด้านนายพานุกล่าวว่าตามที่คณะรักษาความสงบแห่งชาติได้อนุมัติโครงการก่อสร้างและปรับปรุงถนนที่ชำรุดเสียหายในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้และ 4 อำเภอในจังหวัดสงขลาจำนวน 37 สายทางและ 37 อำเภอเพื่อช่วยแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในพื้นที่จากการใช้ถนนที่ชำรุดเสียหายและขาดการซ่อมบำรุงรักษามาเป็นเวลานานซึ่งโครงการนี้นับว่าเกิดจากความต้องการของประชาชนในพื้นที่อย่างแท้จริงเพื่อให้ประชาชนได้มีใช้ถนนในการสัญจรเดินทางมา ด้วยสะดวกความออกไปครับเดินทางด้วยความสะดวกสบายต่อไปครับ